สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็เป็นคาบชีววิทยานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องลักษณะของแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งข้าวเหนียว ก่อนอื่นครูขอทบทวนก่อนนะคะ เรื่องคาร์โบไฮเดรตนะลูก
ครับ
เรารู้ไหมว่าคาร์โบไฮเดรตนะคะ แบ่งตามขนาดของโมเลกุลจะได้กี่ประเภท
สามครับ
สามประเภทใช่ไหมคะหนึ่งคืออะไรลูก
โมโนแซคคาไรด์ครับ
โมโนแซคคาไรด์นะคะสอง
ไดแซคคาไรด์ครับ
ไดแซคคาไรด์แล้วก็
โพลีแซคคาไรด์ครับ
สามพอลีแซคคาไรด์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเน้นในเรื่องของพอลีแซคคาไรด์นะคะ เพราะว่าเราจะทำการทดลองเรื่องแป้ง แล้วแป้งนะคะมันจะมีอยู่สองรูปแบบก็คืออะไมโลเพคตินนะคะ แล้วก็อะไมโลสนะคะอะไมโลสจะเป็นยังไงลูก ลักษณะของอะไมโลส
แก้วคู่ครับ
เป็นการ อยู่ร่วมกันนะคะ การต่อกันของกลูโคสโมเลกุลเล็กๆ เป็นสายยาวสายเดียวนะคะ แต่อะไมโลเพคตินอาจจะต่างกันนิดนึงคือ ยังไงลูก
เป็นเส้นเดี่ยวแล้วก็สายเดี่ยว
เป็นลักษณะของกลูโคสมาต่อกัน แต่ว่ามีการแตกแขนงด้วยนะคะดังนั้นวันนี้เราจะได้ทำกิจกรรมเรื่องลักษณะของแป้งข้าวเหนียวและแป้งข้าวเจ้านะคะ ตอนนี้ครูแบ่งกลุ่มให้นักเรียนแล้วเป็น 4 กลุ่มด้วยกันนะคะ มาดูอุปกรณ์ลูกวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการทำการทดลองนะคะหนึ่งจะต้องมีอะไรลูก
แป้งข้าวโพดแป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้าลูกนักเรียนเดี๋ยวพอแยกเดี๋ยวค่อยมาตักเอานะคะ ต่อไปก็จะมีอะไรคะ มีน้ำด้วยนะคะ มีชุดตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ มีอะไรลูก
อ๋อ
แท่งแก้ว แท่งแก้วคนสารนะคะ แล้วก็ใช้อะไรอีกลูก ใช้บีกเกอร์นะคะบีกเกอร์ให้ใช้กลุ่มละ
สอง
กลุ่มละสองนะคะ แล้วก็ ใช้กระบอกตวงในการตวงน้ำเราจะเติมน้ำลงไปเท่าไหร่
อย่า
25 มิลลิลิตรนะคะ เดี๋ยวครูจะให้แต่ละกลุ่มออกมาเอาอุปกรณ์เลยนะลูกตัวแทนกลุ่มออกมาค่ะ ตัวแทนกลุ่มออกมาหยิบของข้างหน้าเลยลูก มีบีเกอร์นะคะ มีที่บังลม ตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ เคลียร์ของลูกเคลียร์ของบนโต๊ะนะคะหนังสือเอาไว้แค่เล่มเดียวก็พอนะคะ แท่งแก้วใช้กลุ่มละสองอันนะลูกแท่งแก้วใช้กลุ่มละสองอัน บีเกอร์น้ำด้านหลังไหลนะลูกเดี๋ยวน้ำด้านหลังได้เลยนะคะ เราใส่10ช้อนเลยลูก
อัน
ใส่
นี้ที่เราเป็นคนเข้าไป
เรียน
เหนียวใช้จุดไฟ
10เลยเหรอ
ใช่ยัง
กูบอกใส่10ตัง
เคลียร์พื้นที่ในการทำการทดลองนะลูก อย่าลืมถ่ายภาพไว้ด้วยนะคะตอนที่เราผสมแป้งกับน้ำนะลูก ถ่ายภาพไว้หนึ่งรูปนะคะ พอแป้งเริ่มสุกก็ถ่ายอีกหนึ่งภาพนะคะแล้วภาพที่สามก็คือตักแป้ง ที่สุกแล้วนะคะขึ้นมา
ใส่น้ำ
ไปถ่ายรูปให้น้องหน่อยดิ
ยังไม่ได้ลูก
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวโน่นเหนื่อย
ไม่เหลือ
เดี๋ยวคน
ใครยังไม่ได้ชุดตะเกียงรอก่อน
ไม่เอาเดี๋ยวโน่นเหนื่อย
กลุ่มนี้ได้ยัง ยังไม่ได้เลยเอา
โน่นเหนื่อยโน่นคนหลอก
แล้วก็เอาตะแกรงด้วย
เอาน้ำหาน้ำมาสิ
ที่จุดแก๊สใช้ด้วยกันนะคะที่จุดแก๊ส
จุดยังไงอ่ะ อยากจุดจังเลย
ช้อนไอ้บ้านี่นี่
ใช่ไหม
เจ้านักวิทยาศาสตร์สตรีเฟื่องฟ้าเอ้ย
เอ้ย
แบ่งหน้าที่กันนะคะใครตวงน้ำลูกใครตวงน้ำ
อยากตวงน้ำอ่ะอยากช่วยตวงน้ำ
อันนี้เหนียว
ใครจะผสมแป้งใครจะ
เจ้า
คน
เดี๋ยวเรารอคุณเอง
ต้องช่วยกันอยู่ดีอ่ะ มันควรจะเป็น
คุณไม่ต้องเร็วมาก
ไปเราจะมาทำการตวงข้าว
ไม่ต้องช้า
25 มิลนะแม่
ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูป
ไม่มันต้องเติมของมาแล้วคนก่อน
ตวงน้ำหรือยังคะตวงน้ำหรือยัง
ไม่มันก็ไม่เบาขนาดนั้นคนปกติแต่ว่าไม่เร็วมาก
ตัวนี้เอง
บอกตัวใช้เสร็จแล้วแบ่งเพื่อนเลย
นี่ก็เนี่ยถ่ายรูป
เอาด้านนี้คนดี
ไม่ตัวเอาด้านนี้เอาด้านนี้มันแข็ง
ในกลุ่มนี้ได้ยังลูก
เฮ้ย
กลุ่มนี้รอเพื่อน
พอน้ำเต็ม
ทำไมถึงไม่เอา
ผสมเลยผสมเลยลูกคนให้เข้ากัน
เดี๋ยวไทยเอง ไม่มันต้องเราต้องไอ้นี่ก่อนอันนี้ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเจ้า อันนี้เหนียวใช่ อันนี้เหนียวเจ้า
สับสนกันนะ
อยู่กูหลายตาเลยครับ เดี๋ยวคนสองตื่นเลยครับ เพราะตอนคนนอน
ถ่ายรูปหรือยังถ่ายรูปไว้แล้วขึ้นไปได้เลย
เดี๋
ต้องเติมนี้แล้วเนยเข้าไป
ถือเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะ
ไม่
มีเรื่องวางข้างบนเลยลูก แล้วก็คนค่ะคนเรื่อยๆคนเรื่อยๆนะคะไม่งั้นมันจะจับเป็นก้อนนะลูก
เอง
เสร็จหรือยังผสมน้ำหรือยัง
เฮ้ยน้ำไม่พอ
กระบอกตวงกลุ่มไหนใช้เสร็จแล้วมาแบ่งเพื่อน
เฮ้ยน้ำไม่พอ
คนไว้คนไว้ ถ่ายรูปด้วยลูก
ลองถ่ายรูปด้วย
ถ่ายเก็บไว้เวลาที่เราทำจะได้ใช้ภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยวตับเราเริ่มจับเวลาเลยแล้วกัน5 นาที
เราลองดูก่อนว่า
เราคนเวลา
5 นาทีมันจะเริ่มเหนืดหรือยัง เอาแท่งแก้วมาคนลูกไหนแท่งแก้วอยู่ไหน
เราคน5 นาที
ใช้แท่งแก้วคน
พูดแย่งกันทำไมอะไร
จับอยู่
เดี๋ยวครูมีใบความรู้กับแบบบันทึกกิจกรรมให้นะลูกกลุ่มละหนึ่งชุด แบ่งหน้าที่กันนะคะ ศึกษาใบความรู้ลูกแล้วก็ บันทึกกิจกรรมด้วย
จริงด้วยเรา
แบบบันทึกกิจกรรมอยู่ด้านหลังนะลูก
เมื่อพันท้าก็เอามาสิ
แก๊สค่ะแก๊สไหน แก๊สอยู่ไหน
ถ้าเราปิด
ทำไมอ่ะปิดทำไม
เฮ้ยบัวลอย
เอ้า
มันเดือดแล้ว
อ๋อเพื่อนจุดก่อนยังไม่ผสมน้ำเลยเอา
โอ้
ในน้ำอยู่ไหน
บัวลอยอะบัวลอยบัวลอยบัวลอย บัวลอยไก่
ถ่ายรูป
บัวลอยไก่ เฮ้ย
เราจับเวลาดูนะคะว่าใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะหมดจับเวลาดู
มันไม่ใส่เราจะไม่ใส่
ถ่ายรูปก่อนหรือยัง ถ่ายรูปก่อน ได้
ครับมันไม่ใส่
ใส่เหรอ
มันต้องไม่ใส่อยู่แล้วเพราะว่า
อันนี้
แบบ
ข้าวเหนียว
เราลดน้ำในนี่
อันนี้กี่นาทีแล้วใครจับเวลากี่นาทีแล้ว
จับอยู่ตอนนี้เหลืออีก3 นาทีครับ
ถ้าพอสุกแล้วก็
ไม่นะ
เราเรา
ว่าอย่างนี้ โอเค
พอแล้วใช่ไหม
จริงใช่
เรา
อาจจะไม่ต้องถึง5 นาทีก็ได้
หรือเรา
เอาสัก
งั้นเราเอานี้ก่อนเรายกขึ้นเลย
งั้น3 นาทีก็ได้
3 นาทีก็ได้
โอเคจะได้รู้
มันยังเปียก
ไอ้เนี่ยไอ้ ข้าวเลยนะ ข้าวเหนียวเนาะ
ระหว่างคนนะลูกสังเกตด้วยนะคะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงด้วย
เหลืออีก10 วิ 5 วิ 3 2ยกขึ้นเลย
เติมน้ำนะคะ เติมน้ำแล้วถ่ายรูปไปก่อนลูก
ถ่ายรูปกันนี่ยัง ถ่ายรูป
มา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 
ถ่ายรูปขณะทำการทดลองส่งมาในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ
กินเลย
กินดูสิ
เป็นไงเป็นไงอันนี้ถ่ายรูปไว้
ค่อนข้างเยอะ
การทดลองไว้ แล้วก็ภาพที่สาม
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วใช่ไหม แล้วถ่ายรูปตอนที่
แป้งโมจิ นี่อะไร นี่แป้ง โมจิ แป้ง
ได้กี่นาทีแล้ว เราลอง3 นาที นี่แป้งอะไรคะ
อย่าเอาไอ้ที่นี่ไปเล่นสิ เฮ้ยไม่ได้สิอย่าเอาสิ่งนั้นไปเล่น
ไฟแรงดีไหม
อย่าเอาสิอย่าเอาสิ่งนั้นไปเล่น
เริ่มมันละ
ไอ้ปลา
เริ่มเหนื่อยแล้ว
เห็นดำๆคนปะมันเหมือนมีอะไรดำๆอยู่ก้นด้วย
คนไปเรื่อยๆลูกคนเรื่อย
มันเหนื่อยแล้วใช้เวลาแค่มัน
ยาว
ๆ
มัน มันหนืดเหมือนกัน
ถ้าเราเอานี้3 นาทีก็อันต่อไปก็3
มันไม่ใส่
มันเหนื่อยเลย
เริ่มหรือยังเริ่มแล้ว
เอาแม่งเหลือมันมีสักดาว อันนี้เขาเห็นอะไรก็ไม่รู้
ร้อนไหม เหลือ ได้ไหมลูก เอาบีกเกอร์ใหม่ขึ้นมาเลยถ่ายรูปเลยค่ะถ่ายรูป
เ
แล้วก็ถ่ายรูปตอนที่เอาเนื้อแป้งขึ้นมาด้วย
มันฟูเว้ยมันระเบิด
โอ้โห
เนี่ยภาพที่สามขึ้นมาเลย
ไฟร้อนไฟร้อน
ใครว่างบันทึกผลการทดลองเลยนะคะ หลายกลุ่มได้แล้วนะคะ แป้งหนึ่งชนิดเริ่มสุกแล้วลูก
บอก
บางกลุ่มเริ่มชนิดที่สองแล้ว เป็นไงคะ
อันนี้สุกใส่
อาจจะไม่ถึง5ก็ได้ลูกถ้าเรารู้สึกว่ามันเริ่มแบบสุกแล้วนะเราก็นั่นได้เลยแต่ว่าสองบีกเกอร์ต้องเวลาใกล้เคียงกัน
มันลาม
นี่แป้งอะไร
ไม่เกิน
ข้าวเจ้า ข้าวเจ้ามันจะ
เติมน้ำเพิ่มอีกหรือเปล่า ลองเติมน้ำเพิ่มอีกไหม
เริ่มเหลือง
เราลองเติมน้ำเพิ่มอีกหรือเปล่าครับ
ขึ้นไปความรู้ครูให้จะมีใบบันทึกกิจกรรมด้วยนะคะด้านหลัง
เราเติมเพิ่มแล้วก็ลงไฟต่อ
อังคณาเปิดดูใบบันทึกกิจกรรมด้านหลังค่ะอะไรเขียนได้หนูเขียนไปก่อนเลยเขียนชื่อสมาชิกในกลุ่มนะลูก
อันนี้ก็
น่าอร่อย
รอใส่แตะดูก่อนไหม รอไหม
ไม่มัน
คนต่อไปเรื่อยๆ เราเติมน้ำสองเท่า
แย่
อะไรคนต่อไป 25 ml อ่ะใส่สองเท่า ถ้าเรา
เอาออกเอาออกไม่หมายถึงอันนี้เอาออกเอาออก มันจะตกแตก
เนี่ยเด้งสู้ไม่ได้
ทีนี้บันทึกผลนะคะสังเกตการเปลี่ยนแปลงลูก
ไม่ไม่เว้ยไม่เว้ย
สังเกตการเปลี่ยนแปลงใครได้ทั้งสองวิธีแล้ว
นี่ใส่น้ำเพิ่ม
ครูครับมันไม่ใสอย่างที่คุณพูดครับ มันเข้มข้นขึ้นครับ ข้าวเจ้าครับ
เราได้ปาดช้อนไหม จะเหลวกว่าเรานะ
ข้าวเจ้า
ได้ปาดช้อนไหม
ช้อนไหนใส่
ได้ปาดช้อนไหมลูกเวลา
ประมาณ
คุณใช่ไหม เราไม่ได้ปาดช้อน
ไม่ได้ถู
มีใครอยากลองใส่อันนี้ปะ
เนี่ยลืมละ
ด้านล่างดูใสๆ
อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็
เราไม่แย่
ผมจะใส่อยากลองใส่น้ำ ml อะ
เราผ่าน เออผ่านแล้ว ไม่หัน การที่ชอบ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
eye tracking ด้วย
ทีนี้กลุ่มไหนเสร็จแล้ว
แสละ
ดับไฟนะลูกดับไฟนะคะ แล้วก็บันทึกผลการทดลอง
แป้งใหม่
ตอนนี้เพื่อนเสร็จแล้วหนึ่งกลุ่มนะคะ เพื่อนเริ่มบันทึกผลการทดลองแล้ว
แป้งเอาแป้ง
ถ้าหนืดมันจะจับ ถ้ามันจะหนืดมันจะติดกันเป็นก้อน
เอาแป้งน้ำเพิ่ม
แล้วก็
เดี๋ยว วายเริ่มเหนียวแล้ว
เสร็จหรือยังลูก
เอาแป้ง
ต่อไป กลุ่มนี้บันทึกผลการทดลองนะคะ เสร็จแล้ว บันทึกกิน ลักษณะความหนืดความใสลูกเป็นยังไง ที่ต่างกัน อะไรหนืดกว่าอะไรสีความใสเป็นยังไงนะคะ สรุปผลการทดลอง สรุปผลและอธิบายผลการทดลองก็เปรียบเทียบนะคะ ระหว่างแป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียวมีลักษณะเป็นยังไง
ไปเอานั้นมา เราเติมน้ำเพิ่มอย่างละ25 ml
ส่วนหน้าที่2นะคะ
ใส่ให้มันติดแล้ว
มีคำถามท้ายกิจกรรมด้วยนะลูก
นี่กูเริ่มใส่แล้ว
มี2ตอน ตอนที่2นะคะ ครูจะให้
กี่นาทีแล้ว
หิ้วขนมมาให้นักเรียนเขียนไว้ด้วยนะคะว่า
มันหนืดไหมอ่ะ
ขนมแต่ละชนิดทำจากแป้งอะไรบ้าง
อย่าเพิ่ง
มีอยู่10ชนิดนะลูก 2กับข้างบน
ไม่ได้ เป็นน้ำประปา
โอ้
ลักษณะเป็นยังไง เอาตามที่เราสังเกตได้เลย สีของแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้า
น้ำกรด
ดับไฟหรือยังคะ
ติด
ส่งรูปมาด้วยนะลูกในไลน์นะคะ
เล็กน้อย
รู้ก็มันรู้ก็มันแบบมันเหลวกว่าแต่
ก็เล็กน้อย
ไม่เห็นใส
เลยสอนแนนไปดูกลุ่มเพื่อน
ก็มันแค่ข้นไงมันไม่ได้เหลว
ไปดู
มันจะติดออกมาเป็นก้อน
ตอนนี้เสร็จ2กลุ่มแล้วนะคะ
แล้วของเรามันจะติด
อันนี้เหลืออะไร นี่เหลือแป้งอะไรคะ อันนี้ข้าวเจ้า อันนี้ข้าวเจ้า
แล้วเติมน้ำตรงนี้ได้
กี่นาทีแล้วกินได้สิลูกขนาดหนู นี่ข้าวเจ้าทำขนมดีแล้วกินได้
อะไรที่มันเป็นเลย
โอ้นะ มันต้มแล้วไง
ออกออก
อันนี้เราตั้งไว้กี่นาทีอันนี้
เดี๋ยวไม่
อันนี้ไม่ครบ5 นาที
ไม่
มันไม่หล่นไม่ร้อนเลย
โอ้ยเขาจะยิงไอ้เกิล อย่าไอ้โน่โอ้เอง
เป็นยังไงมันเหลือหรือต่างกันยังไง
ก็มันทิ้งเลย
โอ้ยาอยู่โน่วาง
วางวิธี
วาง ไม่อยากทำตัวให้มันมีสมาธิสั้นได้ไหมครับตอนนี้
ทีนี้นั่งที่นะคะกลุ่มไหนเสร็จแล้วนั่งที่ลูกเดี๋ยวเรามารวมกันกิจกรรม
แก่ก็แก่แล้วอยู่รอกันความรับผิดชอบมีหน่อยสิ ที่วางลงที่ วางลงไม่ได้ไม่ใช่เล่นตอนนี้
แล้วฉันตัวเล็ก
ตั้งแล้วอะไร
สลับที่กัน
สั่งนะ
เหลวเล็กน้อย นิดหน่อย
ตั้งยอดอ่ะ
ละครละครละครต้น
ข้าวเจ้าเป็นอย่างนี้แหละ ที่ดูออกได้เลย
ตอน
เหลือกลุ่มไหนลูกเหลือกลุ่มไหนตอนนี้3กลุ่มเสร็จแล้วเหลือกลุ่มเดียว ไหนเหลือเวลาเท่าไหร่ ทีนี้มาดูนะคะมาดูใบบันทึกกิจกรรมนะคะ ในหน้าแรกนักเรียนก็เขียนชื่อนามสกุลของสมาชิกในกลุ่มไปนะลูก ต่อไปตอนที่1นะคะ ชนิดของแป้งมี2ชนิดที่เราทำการทดลองคือแป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้า ภาพที่1คืออะไรที่เราต้องถ่ายคือ ภาพก่อนที่ได้รับความร้อนใช่ไหมคะถ่ายหรือยัง ถ่ายแล้วนะคะต่อไปภาพห หลังได้รับความร้อนถ่ายหรือยัง ถ่ายแล้วนะคะ กลุ่มที่เสร็จแล้ว ต่อไปช่องที่3ลักษณะของแป้งที่เกาะบนแท่งแก้วหลังได้รับความร้อน ถ่ายรูปไว้หรือยัง โอเคค่ะกลุ่มไหนถ่ายแล้วส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนแต่ละกลุ่มสรุปผลและอภิปรายผลการทดลอง นักเรียนเปรียบเทียบอะไรบ้างลูก เปรียบเทียบอะไรบ้างคะ เปรียบเทียบความใส ความเหนียว และความหนืดนะลูก 3 อย่างนี้นะคะ ระหว่างแป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้า ทีนี้เปิดไปหน้าที่2หน้าที่2ลูก หน้าที่2เป็นคำถามท้ายกิจกรรมนะคะ ข้อ1จากผลการทดลองแป้งแต่ละชนิดหลังได้รับความร้อนมีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร คิดว่าเหมือนหรือต่างลูก เหมือนหรือต่าง บันทึกลงไปนะคะ ข้อที่2นักเรียนคิดว่าอะไรเป็นสาเหตุทำให้ลักษณะของแป้งก่อนและหลังได้รับความร้อนมีความแตกต่างกัน อะไรคะ อะไรที่ทำให้ต่างกันลูก แป้งก่อนและหลังได้รับความร้อน ชนิดของแป้ง
ว่ามัน
แล้วก็อะไรอีก
ระเบิดตุ้ม
ตอบลงไปนะคะ ตอนที่2ให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับขนมไทยชนิดต่างๆ อย่างเช่น ขนมเรไร ขนมถ้วยฟู ขนมบัวลอย ขนมด้วง ขนมต้ม ขนมปลากริมไข่เต่า ขนมลืมกลืน แล้วอภิปรายร่วมกันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างลักษณะของขนม นะคะ ข้อ1 แป้งแต่ละชนิดที่มีอะไมโลสแตกต่างกันทำให้ขนมมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร อะไมโลสลักษณะของโครงสร้างเขาเป็นยังไงลูก
เดี๋ยวแล้วห้องครัว
เป็นการเรียงกันของกลูโคสสายเดียวไม่มีการแตกแขนงใช่ไหมคะ เป็นสายยาว ส่วนข้อ2ค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างลักษณะของขนมที่ปรากฏกับแป้งที่ใช้เป็นวัตถุดิบเช่น ขนมบัวลอยทำมาจากอะไรลูก แป้งอะไรคะบัวลอย แป้งข้าวเหนียวมีลักษณะเป็นยังไง มีลักษณะเป็นยังไงคะ เหนียวนอกจากเหนียวอะไรอีก หนืด เขียนลงไปนะคะ ต่อไปขนมครกทำมาจากแป้งอะไรลูกขนมครก แป้งข้าวเจ้ามีลักษณะ
เหลว
ลักษณะ
หอม
หอม
เร็ว
หอม
ลักษณะ
เพราะว่าใส่อะไรใส่น้ำตาลใส่กะทิแล้วก็เลยหอมหวาน ทีนี้ในตารางข้างล่างนะลูกครูจะให้ชื่อขนมมาทั้งหมด10ชนิด ให้นักเรียนบอกว่าทำมาจากแป้งอะไรบ้างนะคะ ขนมเรไร ขนมถ้วยฟู ขนมบัวลอย ขนมด้วง
เหนียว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 
ใค รที่ไม่รู้ว่าขนมมีหน้าตาเป็นยังไงไป search ในอินเทอร์เน็ตได้นะลูก
ไม่ไม่ไม่
ค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตได้จากการทดลองนะคะ
เหนียวเหนียว
เมื่อแป้งของเราสุกทั้งสองชนิดแล้วนักเรียนลองสังเกตดูสิลูกความใสเป็นยังไงระหว่างแป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้า
เหมือนกัน
แป้งอะไรที่ใสกว่าลูก
เพื่อน
แป้งข้าวเจ้าใช่ไหม ความหนืดนะคะ แป้งชนิดไหนที่มีความหนืดมากกว่า
เพื่อน
แป้งอะไรลูก
ข้าวเหนียวครับ
อันไหนหนืดกว่าลูก
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อ๋อแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียว
แต่ละคน เอาตามที่เราสังเกตได้เลยลูก ตามที่เราทดลองได้เลย อะไรอีกลักษณะหนึ่งที่เราต้องดู
ตุ้ม
สีเป็นไงคะ สีต่างกันยังไง
มันไหม้ครับ
สีระหว่างแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าเป็นไง
น้องเนี่ยมันจะใสกว่า
สีของแป้งอะไรใสกว่า ข้าวเจ้า สีจะใสกว่าใช่ไหมคะแล้วก็เปรียบเทียบดูนะคะ แล้วก็บันทึกผลลงไปในแบบบันทึกผลเลย
ขนมร่วง ขนมร่วงคืออะไร
โอเค เดี๋ยวประมาณอีก2นาทีนะคะ ในการบันทึกผลนะลูกเหลือเวลาอีกประมาณ2นาที
ก็
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราเตรียมล้างอุปกรณ์เลยนะคะ เตรียมเก็บอุปกรณ์แล้วก็ล้างเลยนะลูก
อยากใส่แล้วไปมันรู้ได้ไง
อยู่ผู้ชายอยู่อะไรอยู่
คนไหนเสร็จแล้วส่งนะลูกคนไหนเสร็จแล้วส่ง ส่วนใบความรู้ก็เก็บไว้อ่านเพิ่มเติมนะคะใบความรู้
มา มึงกับกู
ระหว่างเพื่อนบันทึกผล คนไหนที่ไม่ได้ทำอะไรก็ให้เก็บอุปกรณ์เลยนะลูก
ไม่มันสำปะหลัง
เดี๋ยวเอาที่บังลมมาเก็บนะคะ สเกลแอลกอฮอล์แล้วก็เอาบีกเกอร์ที่เราใช้ไปล้างนะลูก
รู้ได้ไง
เอาไปล้างที่ซิงค์เลยนะคะ
อาปุย ไม่ต้องมาพูดเออ แม่งลองมา
แป้ง และแป้งข้าวเจ้า
อย่ายิงเลยพี่ ที่โน่ย จะไปได้ทุกทีเลย คุณเลยเนี่ย
แป้งบอกแล้วอย่าไปเอาเชิญ
วันนี้จะกันไร
เชิญครับพี่
อ่า ทำไมเจอกันตัวเองหมดเลยอ่ะ